ครับสบายดีพี่น้องสบายดีที่ทุกท่านพบพอกันคือกับพี่น้องสองสาวบัวไลพบพอกันตอนเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็เวลา ตีห้ากว่าๆพี่น้อง เราก็ตื่นกันแต่ประมาณตีสี่พี่น้องเอ้ยพี่น้องน้ำเต็มไหเต็มคันแล้วพี่น้องเมื่อวานนี่ฝนตกแห้งแห้งพี่น้อง จนแนมบ่เห็นหยังเลย คือว่าชาวนา ชาวนามีเฮพี่น้องดีใจหลาย ดีใจกว่าแดน ทองคำพู้นแล้วเพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่น แห้งแล้งมาหลาย <coughs> มาหลายเดือนพี่น้อง บัดเมื่อวานนี่มันทื่นใส่แห้งๆบอกเว้ยน้ำเต็มไหเต็มคันได้ดำไหดำหน้าเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ถ้าเจอก็ลงแต่เช้าๆแต่เลิกๆโผก็พอก็พอไปดำนาไถนา มื้อนี้เฮาก็สิ มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะในเวลาลูกนอนหลับเพิ่นตื่นแต่แต่ตี ตีสี่แล้วก็เพิ่นหาก็นอนตรงไหนนี่เฮาก็สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องว่าให้เฮาสิเฮ็ดกินหยังเราลุ้นเราชมนำกันพี่น้องเอ้ย น้องพายุนอนพี่น้องเอ้ย นอนแล้วค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวนางก็ตื่น เฮาก็สิเอาไปเฮ็ดกินพี่น้อง เวลาลูกนอนเนี่ยนี่เลยพี่น้องพาเอาเฮ็ด เดี๋ยวลูกตื่นแล้วก็เฮ็ดหยังก็บ่ได้ ไปพี่น้องเฮ็ดกิน เบิ่งพี่น้องมีหยัง ทาน พี่น้อง ตั๊กแตนพี่น้องเอ้ย พอเจอไปเยี่ยมเมื่อคืนนี่ อืมเดี๋ยวเปิดแฟลชให้พี่น้องเบิ่ง ตั๊กแตนพี่น้อง ตั๊กแตนลายเด้อพี่น้องเอ้ย ตั๊กแตนลายกับตั๊กตั๊กแตนเขียวเฮาสิขัวพี่น้อง เพิ่นไปเยี่ยมเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งมันสิขึ้นเด้ เพิ่นได้หลายเมื่อคืนนี่ โพดโพ สิมาเสิร์ฟเนาะ สบายดีพี่น้อง ตั๊กแตนขวดตั๊กแตนพี่น้อง เวลาลูกนอนพี่น้อง อันไปเยี่ยมเมื่อคืนนี่เพราะว่าฝนตกแล้วมันสิขึ้นตามมัน ตามใบไม้มันบินบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย มันบินบ่ได้แล้วก็มันสิเงี่ยงไปแล้วมันสิขาวอยู่ พอเจอไปเยี่ยง <coughs> คืนกะป้า ฝนตกเลยพี่น้อง คืนฝนตกแห้งๆพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิ ไปขัวพี่น้องเอ้ย ขัวตะกะเตน ใส่หม้อพี่น้อง ใส่หม้อ กินเลยพี่น้อง ก็สิใส่หม้อพี่น้องเอ้ย คือว่าหลายๆเด้อพี่น้อง เพราะว่าพ้นบ่สู่ตก ตะกะแตนเขียวพี่น้องเอ้ย ตะกะแตนเขียว อันนี้เป็น อันนี้เป็นตะกะแตนลายพี่น้องเอ้ย มันมีหลายรูปแบบเด้อพี่น้อง แบบคนละแบบนี่ตะกะแตน นี่ หลายแบบ หางไฟกับพี่น้อง เวลาลูกนอนพี่น้องเอ้ย เอาผ้าหมอกับพี่น้องเอ้ย ไปเลย ผ้าหมออ่ะ ปึ๊บนี่ อ่าสิออกเลย เขาใส่เขาสีใส่เกลือก็เป็นนัวเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละข้าวเห็ดเพราะว่าทุกคนขึ้น ขึ้นมาแต่ดำนาทุกคนก็จะได้กินข้าว สิไก่ใจเกลือประมาณนี้พี่น้อง เป็นนัวนิดนึงพี่น้อง เท่านี้แหละพี่น้องขวดตั๊กแตน คันมีใบขูดก็เอาใบขูดใส่เนาะ อันนี้บ่มีใบขูด เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย เวลาลูกนอน เฮ็ดกินถา จะได้ลูก ตื่นมาเลยกะ บ่ได้เฮ็ดแล้วนี่ ตั๊กแตนกันสิมีตัวไข่ตัวบ่ไข่เนี่ยพี่น้อง มันกัน บางเถื่อก็ตัวหูตัวหักอ่อนก็มี นี่ หลายเติบได้ประมาณถ้วยหนึ่งนี่แหละพี่น้อง กินกินกะกิน จำแจ่วน้ำ น้อยอย่าเพิ่งลงเด้อ ขาปวดตั๊กแตนก่อน บอกน้องมีเพราะว่าเพิ่นไปเห็นหน้าอยู่พุ่นแล้วก็ บอกเพิ่นถาหัวตั๊กแตนกิน แค่ไหนน้องพายุตื่นแห้งติ๊กพี่น้อง เพิ่นแบบว่าตื่นแล้วเขาบ่มีไผหยอกแล้วหาย เขาบ่มีไผอุ้มแล้วหาย มันต้องขัวให้มันสุกเด้อพี่น้องเพราะว่าเนี่ยมันบ่สุกเลย มันสิแบบ ข้าวๆอย่างนี้ มันต้องขัวให้มันสุกก่อน ขัวให้มันสุกให้มันอันนั้น แห้งๆ ใส่น้ำ พี่น้องเห็นไอ้นี่สิว่าอีหยังเนาะกระสอบถ่านพี่น้องสี กระสอบถ่าน เอาขึ้นมาเป็นกระสอบกระสอบนะ มันจังบ่ได้ยากเวลายามฝนมันจังบ่ยากลงไปเอาอีก ฝนตกฝนตกเมื่อคืนนี่แห้งอีหลีเลยพี่น้องเอ้ยแห้งแห้ง แห้งจนแบบแนมบ่เห็นหยังเลย ผู้เจ้ยเพิ่นก็ อยากไปเนาะเพราะว่าอยากไปเยื้องหั้นนะ แต่ ผ้าแตกผ้าแรงผ้า เหลือม คือประเทศไทยก็ ฟ้าฟ้าร้องฟ้าแลบนั่นบ่ประเทศไทยก็ แต่ประเทศลาวก็เขาเอิ้นฟ้าฮ้องฟ้าเหลือมจังซี้ แล้วเพิ่นก็บ่กล้าไปแล้วมันฮ้องบ่กล้าไปพี่น้องเพิ่นนี่ข่าวว่า ไอ้เขาผ่าผ่าคนตายแห้งแต๊ะเพิ่นย้าน จนจนฝนตกเซาเบิดจนกินข้าวแล้วจังได๋ไปเยี่ยมตั๊กแตน ไปน่ะบางเทื่อเขาเจ้าเอาเบิดแล้วบางเทื่อก็ เขาเจ้าก็มาหาลัดป่าเด้ ยามฝนตกใหม่ๆจังซี่แห้งๆน่ะเขาเจ้าน้ำน้ำมันสิไหลลงแล้วปลามันก็สิบื้นขึ้นปลาจะขึ้นว่าซั่นซะ พี่น้อง แดงเอาหอยอยู่ แดงเอาหอยพี่น้อง มีแต่ขัว ขัวให้มันสุกอันนี้ขัวให้มันแห้งมันจะแซ่บ แม่ลูกอ่อนเขาคั่วพี่น้องเลย ข้าวเห็ดหยังก็ต้องเผาเพราะว่าเฮามีลูกน้อย นี่ก็ยังอยากไปลูกกะอยากไปดำนาแต่ว่ากะกะมันเป็นแบบว่า มันมันคันคายพี่น้องเวลาถือดุถือหยังแล้วมันจะเป็นตุ่มเป็นตอ เป็นตุ่มเป็นผื่นว่าประเทศไทยเอิ้นเป็นเป็นผื่นขึ้นตามต้นตามโตหั่นแหละ แล้วเรียบร้อยพี่น้อง ขัวแล้ว เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วเรียบร้อยพี่น้อง มีแต่ตั๊กแตนอันนั้น ตั๊กแตนลายหลายกว่า อันนี้ก็สิแบ่งให้น้องกิ๊ดเพิ่นเอามาไปกิน ใส่ถุงยาง โอเคพี่น้อง พี่น้องจ้ามาเฮานี่ก็สิแดมล้านเลยเด้อพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวบัวไลถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงมาทุกผู้ทุกคนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สบายดี